เอาแบบนี้เลยนะครับมวยมันสนั่นเมืองครับ คู่แรกก็เย็ดอาร์ตซะแล้วครับ
เอาละครับกรรมการธงชัยทองเสวกนะครับบอกเอาอีกหน่อยนะครับ
ช่วงนี้กระแสมาแรงงั้นเรามาหาคำตอบกันนะครับ ว่าเกมไหนมันดีกว่า มาแล้วไหนดูดิว่าเกมมันจะดีขนาดไหนครับ นี่ก็เป็นตัวละครให้เลือกนะก็ เยอะอยู่นะ เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ฟอร์เรน นี่มันต้องเรียกตัวนี้นะครับ ตัวโหดตัวตึง เออ นั่นแหละ เดินมาแล้วเดินมาแล้วจังหวะนี้นี่โดนกูเอ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้ เอื้อ ไหนเอ้ยไอตัวนี้มัน ใช่เหรอครับ ROV collab กับ Minecraft ใช่ไหม วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก เอื้อ อันนี้ก็เป็นให้เลือกฝั่งใช่ไหม งั้นเอาสีแดงเลยทั้งนั้น ก็มีตัวละครเยอะแยะเหมือนกันนะครับ งั้นเอาตัวนี้แล้วกันเหมือนผมจะเคยเล่นใน Mobile Legends เอ้ยไม่ใช่อันนี้แหละครับ Mobile Legends ครับ มันก็คือแบบเคยเล่นตอนเด็กอะมาผมเจอศัตรูแล้วฟันมันฟันมัน ทำไมมันฟันไม่ได้วะอ๋อ มันไม่ใช่คน ถ้ามันไม่มีคนให้สู้งั้นเราก็มาสู้กับนินจาเต่าแทนแล้วกันทีนะ เอาล่ะ หลังจากเล่นมาแล้ว เกมที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะ ระหว่าง Mobile Legends กับ ROV ผมจะให้ Minecraft